ตอนนี้นะคะครูกำลังเตรียมที่จะอัดรายการ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า คิดดูดิ ตอนนี้ยังได้แต่งหน้าอยู่เลย แต่ว่าสคริปต์เตรียมเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้เรื่องดีมาก เรื่องดีมากๆนะคะ ไว้รอติดตามกันนะคะ รีบแต่งหน้าก่อนนะ บ๊ายบาย แต่งหน้าเสร็จแล้วนะ แล้วก็บทสคริปต์ทุกอย่าง list ไว้แบบนี้แล้วนะคะ ก็อีกประมาณแค่สิบนาทีกำลังจะเข้ารายการแล้ว ยังไงอย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้นะครูบอกเลยว่าดีมากๆค่ะ
รู้ใช้เข้าใจเงิน ช่วง Women and Money
Women and Money นะคะ ไม่เสียเวลาเลยตอนนี้นะคะ ทั้งพี่การแล้วก็คุณเทิร์ดอยู่กับเราแล้วค่ะ ไปทักทายพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีพี่การ สวัสดีคุณเทิร์ดค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะบิวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเทิร์ดกลับมาพูดคุยกับเราแน่นอนว่าเป็นเรื่องภาษีเนาะ
<laughs>
เธอมาเธอเป็นเจ้าแม่ภาษี
มี เรื่องภาษี
ค่ะ
<laughs> ถือว่าเป็นเจ้าแม่มีทริคมีทิปดีๆมาฝากเราตลอดเลย แล้วก็
ตั้ง
จริงๆวันนี้เราอยากชวนเลยเนาะพี่การ เพราะว่าเป็น season ของหลายๆคนเพิ่งเกษียณไปนะคุณเทิร์ดช่วงของเดือนตุลาคม
เพิ่งเกษีย ณ
แล้วก็
อืม
หลายคนก็ยังมีรายได้อยู่อะนะ แล้วก็หลายคนก็จะมีคำถามมาตลอดเลยว่ายังมีรายได้มันต้องเสียภาษีข้อกฎหมายยังไง
อืม ยังไง
อืม
คือตอนเนี้ยพอได้โจทย์นี้มาเธอสนุกมากเลยนะ ตอนแรกอะที่ให้โจทย์นี้มาเธอบอกโหทำไมเป็นโจทย์ที่น่าสนใจขนาดนี้ เพราะว่าเป็นคำถามที่คนถามเข้ามาบ่อยมาก คนก็ส่วนมากจะเข้าใจว่า อุ๊ย พอเกษียณแล้ว อันนี้เป็นความเข้าใจที่ฟังมาบ่อยมาก เกษียณแล้วไม่ต้องเสียภาษีแล้ว เกษียณเท่ากับไม่เสียภาษี คนจะเข้าใจแบบนี้และเข้าใจเยอะมากจริงๆนะ
ค่ะ เขาเข้าใจผิดใช่ไหมคุณเทิร์ด
เข้าใจผิด เป็นความเข้าใจผิดนะคะ เอ่อ มันไม่ได้เกี่ยวกับอายุค่ะ มันเกี่ยวกับรายได้
ฟังได้
ใช่ ตราบใดที่มีรายได้เข้าเกณฑ์ยังต้องเสียภาษี ทุกคนก็จะบอกว่าพอถึงอายุ หกสิบห้า เนี่ย ไม่ต้องยื่นละ ไม่เสียภาษีเลย จริงๆมันเป็นความเข้าใจที่ผิดไง
อืม
มันไม่ได้ มันไม่เกี่ยวกับอายุ มันเกี่ยวกับว่าเอาเงินได้อะมาเข้าสเกลตารางนี่แหละ
ได้
แล้วหักพวกค่าใช้จ่ายทั้งหมด
อืม
ถ้าไม่เสียก็คือไม่เสียนะคะ
อืม
การออมเนี่ย อะไรที่เขาให้เราออมอ่ะ เขาให้การยกเว้นไม่งั้นเขา
อืม
เขา เราก็แย่สิ รณรงค์ให้เราออมแล้วเรายังต้องมาเสียนะคะ
โอ้ detail detail ทุกเม็ดเลยนะเนี่ยคือแบบว่าแล้วแต่ละเคส
<laughs>
นี่เรายังไปไม่ถึงเรื่องของการจะบริหารภาษีกันเลยสำหรับคนเกษียณแล้วมีรายได้นะคุณเทิร์ดเพราะมันก็ยังมี detail อีกเยอะเดี๋ยวต้องเชิญคุณเทิร์ดมา
ก็แบบเป็นเคส ไป
ค่ะ
อีกพี่การเพราะว่า
อ่ะเทิร์ดมาเทิร์ดมา
ที่เรามาแจกแจงทำความเข้าใจกันแล้วไงว่าอะไรเสียอะไรไม่เสียอะไรยื่นอะไรไม่ยื่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอางี้เอางี้บิวเดี๋ยวพี่นัดเทิร์ดมาอีก
โอเควันนี้คนสนใจเยอะมากวันนี้ขอบคุณคุณเทิร์ดมากๆเลยนะคะเดี๋ยว
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ในหัวข้อจริงๆครูว่าน่าสนใจมากนะ กับคนที่เกษียณแล้วยังมีรายได้จะวางแผนภาษียังไงนะคะ อันนี้ก็มีต่อมีภาคต่อเพราะว่าเวลาหมดนะคะ โอเค ครูมาแชร์เบื้องหลังให้ดูนี่แหละทำแบบนี้แหละนั่งแต่งหน้าปุ๊บ แล้วก็เตรียมสคริปต์นะคะ แล้วถึงเวลาก็ลุยเลย ก็สนุกสนานดีคำถามเยอะมากมายเลย แล้วก็มีการนัดในครั้งหน้าแหละ เพราะว่าเนื้อหามันเยอะเนาะ ยังไม่ได้พูดถึงการบริหารเลย อันนี้พูดถึงแค่ประเภทที่เสียและไม่เสีย ยังไงต้องยื่นไม่ต้องยื่นนะคะ โอเค รอติดตามครั้งหน้านะ บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะคะ